าหากว่าท่านท้องร้ายจะสงสัยว่ากรสินทำอย่างใดอย่างหนึง่งน้วสามารถจะทำมิปเสนายาเนี่เป็นพระกรมฐานได้ไหมผมก็ต้องขอตอบว่าได้เป็นขอไม่ยากถ้าดีพ่ออย่างยิ่งถ้าสามารถทำให้เข้านินชานสี <c oughs> แล้วก็เจริญมิปัสนาญาต่อไทยอีกนิดหน่อยก็สามารถจะเป็นอนหรหัตผลได้ ดูตัวอย่างในสมัยเม่อ,องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนาสัมมาสมัาสมพุทธเจ้าทรงพระชนอยู่ในสมัยนั้นปรากฏว่าสาวกอักสาวกขององค์สมเด็จพระบรม,มครูมีนามว่าพระสารีบุตรมีพระองค์หนึ่งอยู่กับท่านคือเป็นลูกชายคองนายช่างทองเป็นคนหนุ่มรูปร่างสวยรวยทรัพย์ ท่านเบสาริบุตรมีความเข้าใจว่าคนหนุ่มคนสวยรวยแซพบหนักในสังคมก็คงจะมีอารมณ์หนักในด้านกามรียกด้านกามารมณ์จึงให้อสุปกรรมฐานแก่เธอเธออยู่กับราสาริบุตรเช่นระยะเวลาสามเดือนเจรณาสุปกรรมฐานไม่มีผล อาาาาอกเนภาษแล้วภาษาที่บทคิดว่าคนนี้คงจะไม่ใช่วิสัยของตนที่จะฝึงฝึกษอนได้จึงได้นำไปถวายองค์สมเด็จพระจอมไตรกราทูนให้ทรงทราบว่าให้พร,กระกรรมฐานคืออสุภกรรมฐา,านมาสามเดือนเธอไม่ได้แม้แต่ชานลโลกีองค์สมเด็จพระจินสีจึงได้มีพระพุทธดีกาตัดว่าสาลีปุตตะดูก่อนสาลีบุตร ขึ้นชื่อว่าคุณระบุผู้มีศรัทธาที่มาหาตถาคตตถาจะมีบุคคลใดที่ตถาคตโปรดไม่ได้นั้นไม่มีถ้าอย่างนั้นขอสารีบุทจงกลับไปก่อนเมื่อพระสารีบุตรกลับไปแล้วองค์สมเด็จพระชินวรในพิจรารณาจริตคือจิตที่หนักเป็นด้านกิเลสสมเด็จพระรมโลกไปเทศ่ก็ทรงทราบ ว่าพระองค์นี้เป็นผู้มีจริตหนักมาในด้านของโทสะจริตยังได้ทรงให้กระสินสีนแดงที่เรียกกันว่าอรหิตกษินเพราะว่ากษินสีนแดงนี้เป็นกระสินเป็นเครื่องต่อต้านเป็นศัตรูกับโทสะก็จะขอพูดเส่นตอนนี้เลยทีเดียว สำหรับกระสินนี่มีสิบอย่างกระสินสี่อย่างก็คือกระสินสีแดงกระสินสีเหลืองกระสินสีเขียวและกระสินสีขาวสามกระสินนี้เป็นกระสินสำหรับต่อต้านกับโทสะเป็นฆ่าสิกกัทโธสะถ้าคนมีอารมณ์โกรธง่ายกัทโทสะชฉุนเฉียวก็จงเจริญกระสินสี่อย่างนี้สำหรับกระสินอีหกอย่างเป็นกรรมฐานกลาง คนจะมีอารมณ์ประเภทใดก็ตามจริตประเภทใดก็ตามสามารถเจริญได้เหมือนกันทุกคนก็ถ้าขอบรรดาท่านอังไหลยพยายามรับทราบไปด้วยเพราะการเจริญกรรมฐานนี่มีความสําคัญถ้าหากว่าเราไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไรว่ากันดุ่มไปก็จะเป็นเช่นเดียวกับพระรูปชายในทั้งทอง เน้อดูตัวอย่างการปฏิบัติที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงให้พระนายลูกชายในช่างทองผู้ปฏิบัติแล้วก็มีผลไม่ครู่เดียวเป็นอรหัตตผลนั่นก็คือองค์สมเด็จพระทศพลทรงนิรมิตดอกบบวทองคําขึ้นมาดอกหนึ่งและก็ทรงให้แก่ท่านเมื่อกี้ใช้คําว่าเธอไปคําหนึ่งต้องขอประทานอภัยท่านด้วย พราะว่าเวลานี้ท่านเป็นพระรหันข้านิพพานไปแล้วใช้คำว่าเธอไม่ถูกเป็นการปรามาตยแต่ก็สายที่ไม่มีเจตนาก็คิดว่าพระอาริยสงฆ์คงไม่เอาโทษ <c oughs> ในขณะที่พระพุทเเ้้ทรงมอบดอกบัวทองคําสีแดงให้แก่ท่านแล้วก็แนะนําว่าเธอจงไปนั่งอยู่ที่หน้าวิหารบงกองทราย ทำสายให้หมุนขึ้นมาแล้วก้้นดอกโบนี่ปักตรงไปยังลืมตามองดูภาพสีแดงให้จำได้แล้วก็หลับตานึกถึงภาพสีแดงคิดไปในใจว่าสีแดงสีแดงสีแดงถ้าภาพเลือนไปจากใจของเธอจนลืมตามาดูใหม่จำได้แล้วจนหลับตานึกถึงภาพสีแดง พระพุทธเจ้าทรงสอนเพียงเท่านี้ท่านผู้รับฟังทั้งหมดฟังและก็จําจนิทานเรื่องนี้หรือว,ว่าสูตรเรื่องนี้ไม่ได้เล่าเปน็นนิทานมาแนะนําท่านในฐานนะเป็นแนวทางปฏิบัติที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอนนเมื่อพระลูกชายในทั้งทองท่านได้รับคําสอนองค์ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น ท่านก็กราบถวายธรรมเสดการแล้วไปนั่งอยู่ที่หน้าวิหารที่กองทรายเอาก้านบัวปักทงไปลืมดาตาดูก้านบัวจำสีแดงภาพของดอกบัวได้เมื่อหลับตานึกถึงภาพสีแดงเมื่อหลับตานึกถึงภาพสีแดงพอรมเลือนไปก็ลืมตามาดูใหม่ไม่จำได้แล้วก็หลับตานึกถึงภาพสีแดงที่จำไว้นะ ท่านั้นหลายที่รับฟังแล้วก็จําไว้ว่าภาพกระสินเนี่ยไม่ใช่ต้องการภาพลอยมาต้องเป็นภาพที่เราส่งไว้บเวลานั้นเราดูภาพสีอะไรจําเฉพาะสีนั้น <c oughs> ไม่ใช่ว่าเราจะเรกนกรมาฐานกองอื่นแล้วก็สีนี่มันผ่านเข้ามาเราคิดว่าเป็นกระสินอันนี้ไม่ใช่ ถ้าเราจําภาพสีแดงที่บังเอิญสีอื่นปรากฏขึ้นมาต้องตัดทิ้งไปทันทีเราจะต้องทรงเฉพาะอารมณ์สีแดงเท่านั้นนี่กับสิงกองอื่นก็เหมือนกันจะไม่ว่ารับฟังกองเดียวกองอื่นก็ปฏิบัติเหมือนกันไม่ใช่จะต้องมาหาลีลาเลียงไปทุกกองทําให้ชาวบ้านชาวเมืองต้องเสียเงินเสียทองซื้อเกาเสร็จตไปฟังมากๆม,ม,มันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์ ผมคิดว่าถ้าทําอย่างนั้นมันจะเป็นการทําลายศรัทธาและทําลายพระศาสนามากกว่าเมื่อท่านเลืมตาหลับตาหลับตาลืมตาดูอย่างนั้นต่อไปไม่นานนักเพีงครู่เดียวก็ปรากฏว่าเกิดอุกหานิมิตตอนอุกหานิมิตที่เกิดขึ้นนี่ปรากฏว่าภาพของสีแดงนั้นทรงตัวอยู่ตลอด ตอนนี้เป็นภาพพิเศษแล้วฟังให้ดีเดิมจำภาพนึกถึงภาพไม่ใช่เห็นภาพ <c oughs> ต่อมาเมื่ออุกาจนี้ไม่เกิดขึ้นอารมณ์ใจแทนที่จำได้ตามเดิมปรากฏภาพเกิดขึ้นกับจิตเพราะอาศัยความเคยชินของจิตเี่เรียกว่าจิตเป็นสมาธิภาพสีแดงก็ปรากฏชัดไม่เลือนลาง เมื่อจิตทรงตัวดีภาพสีแดงก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนี่ท่านบังคับให้เล็กลงก็เล็กบังคับให้ใหญ่ก็ใหญ่ให้บังคับให้นึกให้ขึ้นสูงก็สูงนึกให้ขึ้นให้ลงต่ำก็ต่ำนี่อย่างนี้เป็นเป็นนิมิตี่ปรากฏชัดขึ้นไม่ใช่อารมณ์นึกจำของเดิมแล้วแต่ว่าต่อสายอารมณ์นึกจำของเดิมมาก่อนเป็นสำคัญ ต่อมาสีแดงนั้นก็กลายเป็นสีเหลืองสีเหลืองเข้มแล้วก็เหลืองอ่อนลงไปอ่อนลงไปอ่อนลงไปจนทังกลายเป็นสีขาวเป็นสีขาวมีความเป็นแท่งทึบใหญ่ทึบใหญ่ต่อไปสีขาวก็ค่อยกลายเป็นแสงมีประกายขึ้นมาทีละน้อยละนน้อยจนเป็นประกายพลิกตอนนี้เป็นอารมณ์ของฌานสี เมื่อปรากฏว่ากสินดวงนั้นเป็นกระชานสีแล้วจิตก็ท่งตัวดีไม่ต้องหลับตาไม่ต้องลืมตาท่านก็เล่นอยู่กับกสินแบบสบสายใจมีความสุขเื้กกระสินใหญ่บ้างเล็กบ้างสูงบ้างต่ำบ้างอยู่ข้างหลังบ้างอยู่ข้างหน้าบ้างอยู่ข้างซ้ายฝาบ้างอยู่ขวาบ้างเป็นอนว่ามีความเพลิดเพลินจิตส่งตัว ตอนนี้เป็นฌานสี่เจ็ดทรงตัวดีก็สิงก็ไม่หนีภาพไม่หายไปใจทรงตัว <c oughs> ในขณะนั้นเององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอยู่ในพระมหาวิหารสมเด็จพระวิชิตามานพิจารณาว่าเวลานี้เธอทรงฌานสีส่ได้แล้วถ้าว่าเราไม่ช่วยเธอเธอจะเป็นพระอรหันต์ได้ไหม องสมเด็จพระจอมไตรก็ทรงทราบว่าถ้าเราไม่ช่วยเธอเธอไม่สามารถจะเป็นอรหันต์ได้เพรจะเป็นก้าโยคาัยจรที่ทรงฌานโลกีอยู่ตามนั้นเอเจนั้นองค์สมเด็จพระพระเกวันได้ทรงในในมิตรดอกบัวที่ปักอยู่ข้างหน้าของเธอเดิมทีมีสีสดสวาสายใสสวยงามกลายเป็นดอกบัวที่มีความเหี่ยวแห้ง เมื่อพระรูกชายในช่างทองเล่นกะสินเพลินก็นึกถึงภาพดอกโวกเมืมาได้ก็ลืมตาม,มาดูเห็นดอกบบวที่มีสีสดใสเดิมมาก่อนกลายเป็นสีดอกบบกที่มีความเหี่ยวแห้งแปลกใจมาดอกโบวดอกนี้เดิมทีที่มีคีรีสดใสแต่เวลานี้ประเดียวเดียวทำไมแห้งไปได้ขนาดนี้ เธอก็ยังไม่สนใจหลับตาลงไปทีก็เล่นนี่ไม่กสินตามเดิมไม่ใช่ภาพเหี่ยวแห้งภาพความผ่องใสของจิตแล้วก็ภาพความผ่องใสของกสินเพราะมันชื่นใจตอนนั้นจิตกําลังทรงตัวเ <c oughs> มื่อเล่นอยู่กับภาพกระสินเพลินพอสมควร <c oughs> ก็ลืมตามาดูดอกปัวใหม่แล้วนี้องค์สมดเด็จไปจอมไตรทรงระมิดให้กลีบหล่น เกสรหนลน่นฝักหลน่นแล้วก็การหักอาศัยที่จิตเป็นสมาธิทิ้งชาญสีปัญญาเกิดมากท่านก็ได้พิจารณาวโโา่านอดอกโบนี่เดิมเป็นดอกโบทองคำมีความสดสวยในสีมีความแจ่มใสแล้วก็มีความแข็งแรงสุริยะเวลาประเดียวเดียว ก็มีการร่วงโรยลงไปในที่สุดก็หักลงไปอย่างนี้ <c oughs> เป็นนั้นว่าทองคำที่เป็นวัตถุธาตุที่มีความเข้มแข็งแข็ง,แ,ขง,แ,ขงแรงก่าเนื้อหนังมังสาข,ของเราอย่างมากและได้ว่าสามารถจะร่วงโรยและทำลายตัวเองลงไปได้นระยะไม่ช้าตอนนี้อย่าลืมว่าปัญญาเกิดขึ้นอย่างมากเพราะจิตตั้งอยู่ในฌานฌานที่สี่ ท่านจึงมาเจะพิจรารณาว่าร่างกายของเหล่านี้ก็คงจะไม่ต่างกับดอกบัวเพราะปรากฏว่าวิดามันดาของเราเดิมทีเดียวท่านก็คงจะหนุ่มเหมือนเราแล้วก็มีความผ่องใสเหมือนกับดอกบัวเวลานี้ท่านเป็นคนแก่ลงไปเสียแล้วได้ไปถึงปู่ย่าตายายท่านก็แก่มากลงไป ในที่สุดคนที่เกิดก่อนนั้นตายไปหมดญายของเรามีเท่าไร่ทำตามที่จำได้ผู้ใหญ่เล่าสู่กันฟังท <c oughs> ่านก็ตายไปหมดชีวิตของเราก็จะมีสภาพเหมือนบรรดาญาติผู้ใหญ่หรือคนที่ตายทาั้งหลายในที่สุดความตายก็จะเข้ามาถึงเราในเมื่อความตายเข้ามาถึงเราแล้วถ้าเรายังมีความโมเมาในชีวิตคิดว่าร่างกายมันยังเป็นเราเป็นของเราอยู่อย่างนี้ เราก็อาจจะต้องเกิดใหม่ <c oughs> <c oughs> เมื่อเกิดใหม่แล้วความทุกข์ใดๆที่มีความทุกข์ยากลาบากความเหน็ดความเหนื่อยความปราทถนาไม่สมหวังที่ทําให้จิตใจของเราเล่าร้อนแบบนี้มันก็จะเกิดกับเราอีกจัดว่าเป็นทุกข์หนักเราก็ควรจะตัดสินใจไม่มีความต้องการในความเกิดต่อไป ในขนาดเดียวกันนั้นองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนายังได้ทรงเปล่งขับพันธสัพพรางสีรัศมีหฮบริการเหมือนกับองค์สมเด็จพระวิชิตามานทรงนั่งปะทับนั่งอยู่ที่หน้าของท่านจึงกล่าวว่าพิเกเวดูกอ่อนพิสโสอย่างนั้นถูกแล้วขึ้นชื่อว่าภาพร่างกายของเหล่านี้มีความเกิดึ้นในเบื้องตน มีความเสื่อมโทรมไปทุกวันด้านในสุดมันก็จะสลายตัวเหมือนกับทิดเธอคิดก็เช่นเดียวกับดอกโบนี่แหละดอกโบนี่เดิมมีสภาพผ่องใสต่อมาก็เหี่ยวแห้งไปทีละน้อยดะน้อยในสุดก็ทําลายตัวเองโดยที่ไม่ต้องมีใครมาทําลายมันมันก็ทําลายตัวของมันเองฉันใด ไม่ร่างกายของเราก็เหมือนกันร่างกายของเรามีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้นมันก็พยายามทำลายตัวเองไปทุกขณนะในที่สุดมันก็สลายตัวคือพังหรือว่าตายฉะนั้นขอเธอจงอย่ายึดถือกายเป็นสำคัญความรู้สึกที่เรียกว่ากายของเรานั้นมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราบังคับมันไม่ได้มันเป็นไปนตามกฎธรรมดาของมันสภาวะของมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องตน้น มีความเปลี่ยนแปลงไปนในทมกลางมีการสลายตัวไปในสุดเป็นปกติของมันชั้นใดเพราะเธอจะงมีความรู้สึกว่าร่างกายนี้นั้นไซมันไม่มีไม่อยู่ในอำนาจของจิตคือเราไม่สามารถจะบังคับได้ถ้าอารมณ์ใจของเรายังมีความผูกพันในร่างกายของเราอีว่าเป็นเราเป็นของเราแล้วผูกพันในร่างกายขเขาเ็คนอื่นคนดี มีความผูกพันในทรพัพย์สมบัติท,ทั้งหลายในโลกก็ดีก็ชีอว่ารู้อารมณ์จิตอย่างนี้เป็นอารมณ์จิตที่ประกอบด้วยทัณหาก็ <c oughs> จะต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏัสงสารไม่มีที่สิ้นสุดฉะนั้นขอเธอจงใช้อารมณ์ตัดความผูกพันในร่างกายเสียฉะนั้อจงจงมีความรู้สึกว่าร่างกายไม่มีความหมาย ร่างกายของเราไม่มีความหมายร่างกายเขาบุคคลอื่นไม่มีความหมายทรัพย์สมบัติในโลกทั้งหลายไม่มีความหมายมันเป็นปัจจัยของความทุกข์เมื่อจิตใจของเราไม่ปกพันในร่างกายของเราคนดีในร่างกายบุคคลอื่นคนดีในโลกสิ่งทุกอย่างในโลกคนดีก่เชื่อว่าอารมณ์ที่สืบข,ขึ้นความทุกข์จะถึงกับเธอขึ้นเชื่อว่าเธอเป็นผู้จบก,กิจในพุทธศาสนา กิจยืนใดที่จะต้องพึงมีไม่มีอีกชื่อว่าเป็นผู้เข้าถึงเสื่อพนิพพานเม,มนื่ออค์สมเด็จพระพิชิตามานทรงสแสดงพระธรรมเทศนาแล้วภาพองค์สมเด็จพระปทิปแก้วก็หายไปพระลูกชายในช่างทองที่ได้จับกระสินใหม่มีอารมณ์ใจผ่องใสดีแล้วจึงได้พิจารณาตามพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระปฏิปแก้ว โดยวิจรารณาตัวเองเป็นสําคัญในที่สุดกําลังปัญญาในขณะนั้นที่จิตทรงฌานสี่เป็นปัญญาที่มีความหลักแหลมมากจิตก็ตัดความยึดถือร่างกายปีีีรน้อยดะน้อยในที่สุดจิตก็เป็นเอกาตารมหมายความว่ามีความเบื่อนหน่ายในร่างกายโดยเฉพาะเห็นว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา เราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราตามที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสแล้วก็ต่อไปชั่วขนาดเดียวจิตของท่านก็เข้าทิงสังขารุปเปีข้าย,ยานวางเฉยในความต้องการในร่างกายสินได้วางเฉยในความต้องกาใรากาาใ,นากาในร่างกายของบุคคลอืน่นเฉยในความต้องการในทรัพย์สินทั้งหลายในโลก แล้วก็เฉยหมดในการที่เราจะต้องไปปรากฏเป็นทวันดาหรือผมไม่มีความต้องการที่ของท่านถ้าลูกชายในช่างทองในขณะนั้นก็ตัดกิเลสเป็นสมุทเธ,ธตระหรันจัดว่าเป็นพระิาบุคคลเบื้องสูงคือเป็นพระอรหรันนี่แหละบรรดาท่านพโยคาวาจรทางไหลการจเจริญเป็นกรรมฐานในกรรมฐานสี่สิบ จะเป็นกรรมฐานกองไหนก็ตามถ้ามีความฉลาดเขาไม่ต้องเจริญมากเพ <c oughs> ียงอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วก็ค้อคู่กับวิปัสนาญาณญาณนี้ก็ได้สําเร็จมรรคผล <c oughs> ได้เช่นเดียวกับลูกชายพระช่างทองแค่นั้นเมื่อท่านหลายเจริญกับสิงกองใดกองหนึ่งก็ดีที่เป็นที่อัตยาใส่ของเราชอบทณะที่จิตยังไม่ถึงจะถูแต่ชายก็ตาม เมื่อคลายจากาักรงสมาธิด้วยการจับจ้องเพ่งภาพปรสินแล้วจงพิจารณาให้ปัสนายานตามที่องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วทรงสอนแต่ความจริงไม่ต้องพิจารณาอย่างระลุกชายในช่างทองเสมอไปก็ได้ <c oughs> จะพิจารณาแบบใดแบบหนึ่งที่เราชอบค <c oughs> ือแบบที่พิจารณาน่ะมีเยอะ ผมก็ไม่รู้จะที่เอาตรงไหนเวลาเดียสองนาทีในแบบของมหาอติปทานาสูตรในแบบอนุสติในแบบอสุปกรรมฐานหรือในแบบของจตุธาตุประธานสี่อะไรก็ได้ตามใจแลว้วมาควบคู่กับวิปัสสนาญาณให้เห็นว่ามีสภาพไปรนิจจงหาความเที่ยงไม่ได้ทุกครั้งมีสภาวะเป็นความทุกข์อนัตตาในที่สุดก็สลายตน ื้อจิตใจของเรายังนึกยังพอใจในร่างกายของตนและของบุคคลอื่นในโลกอยู่ก็รู้ตัวเรายัางโอคือมีความต้องการในความทุกข์ไม่มีความรู้สึกว่าเราจะสุขเพราะอาศัยสังหารูปปีขาญาณเป็นสําคัญเพื่อรมตั้งมั่นอยู่ในความวางเฉยไม่ต้องการอะไรทั้งหมด ตามคําแนะนําขององค์สมเด็จพระบรมสุคตอย่างนี้ก็ชีอว่าไม่ชช่นักท่านกระจบกิจในพุทธศาสนากิจอื่นที่จะต้องทําไม่มีต่อไปอารามันดาท่านพยโยคาวาจรทลายการแนะนําเรื่องกสินในตอนต้นสําหรับวันนี้ก็หมดเวลาเสียแล้วและก็จบพอดีถ้าปฏิบัติตามนี้ตามแนวทางนีนองค์สมเด็จพระจนสีทรงสอนไม่ผิดแน่ ฉันต่อที่นี้ไปก็ขอทุกท่านพยายามทรงกําลังใจให้คงที่ปฏิบัติเอกรรมาฐานตามที่ศึกษามาแล้วนี้จะปฏิบัติตามกระสินนี้บบได้แบบใดก็ตาม <c oughs> ที่คล่องอยู่ให้ถึงการเวลาสงวนที่ท่านมีความประสงค์สําหรับวันนี้ก็ขอ,อยุติวัตเพียงเท่านี้ขอความปรารถนาดีของท่านหลายจงสําเร็จผลตามที่ตนต้องการสวัสดี